เรียนท่านผู้อำนวยการและคณะครูโรงเรียนบ้านกร่างวิทยาคมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้พวกเราพรรคพระเขาวโตค่ะ เป็นตัวแทนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่ง วันนี้พรรคเราจะมาแนะนำสโลแกนแล้วก็สมาชิกทั้งสิบคนเลยนะคะ อันดับแรกเลยก็สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรประภาใจงาม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่ง เป็นได้ได้รับหน้าที่เป็นหัวหน้าพรรคค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวหนึ่งฤทัยไพโรจน์เป็นรองหัวหน้าพรรคค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเข็มอัปสรนันชัยบัว รับหน้าที่เป็นเลขานุการค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันศิโรรัตน์ทองสุขนอก เป็นสมาชิกในสภาค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัทรวดีแซ่เท่าเป็นสมาชิกในสภาค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชลิตาศรีสุโภนะคะ เป็นสมาชิกในสภาค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรุ่งรัตน์ ผุนวิเชียร เป็นสมาชิกในสภาค่ะ
สวัสดีครับกับผมนายกิติพลพรหมเนิตเป็นสมาชิกในสภาครับ
สวัสดีครับ ผมนายคณิสรคำรอดเป็นสมาชิกในสภาครับ
สวัสดีครับ ผมนายณัฐพัฒน์บุญเปี่ยมเป็นสมาชิกในสภาครับ
ค่ะก็วันนี้นะคะ ในพรรคพระควโตก็มีความหมายคงตัวอยู่แล้วค่ะ พระคือความก้าวหน้าวะคือวิชาดีเลิศส่วนโตคือเราโตไปด้วยกันค่ะ สโลแกนของเรานะคะก็คือสืบสานพัฒนาวิชาการรณรงค์มุ่งตรงสู่ความเป็นเลิศค่ะ วันนี้ก็พวกเราพรรคพระควโตขอฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนด้วยนะคะ อย่าลืมกาหนึ่งพรรคพระควโตด้วยค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
เรียนท่านผู้บริหารและคณะครูทุกคนนะครับ และพี่ๆน้องๆบวทุกคนนะครับ กับผมนายปฏิ กับผมนายปฏิภาณคงคอนหัวหน้าพรรคอนุรักษ์บวนะครับ วันนี้จะมาแนะนำสมาชิกทั้งหมดของพรรคนะครับ ดังนี้
ดิฉันนางสาวมีนาผลทองเป็นรองหัวหน้าพรรคอนุรักษ์บวค่ะ ดิฉันนางสาวนันทิชาชัยสุระเป็นเลขานุการของพรรคอนุรักษ์บวรค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพัชราภาประสมบัติเป็นสมาชิกพรรคอนุรักษ์บวรค่ะ
ดิฉันนางสาวอัครมณีเขียวมีเป็นสมาชิกของพรรคอนุรักษ์บวรค่ะ
ผมนายรัชชานนท์จันทกูลเป็นสมาชิกพรรคอนุรักษ์บวรครับ
ผมนายศิริพักษ์สิงโตเป็นสมาชิกพรรคบวรครับเอ้ยอนุรักษ์บวรครับ
สโลแกนของเรานะครับ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนส่งเสริมความเพียรให้โรงเรียนของเราครับ อย่าลืมนะครับ เบอร์สอง ฝากไว้ด้วยนะครับ
ค่ะแล้วก็คงจะได้เห็นนะคะในส่วนของหน้าตานะคะของทั้งผู้นำพรรคนะคะ แล้วก็สมาชิกพรรคนะคะของทั้งสองพรรคเป็นเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับพรรคแรกนะคะเบอร์หนึ่งชื่อว่าพรรคอะไรนะคะนักเรียน อ่าเก่งมากนะคะพรรคภควโตนั่นเองนะคะ และก็เบอร์สองนะคะนำโดยนะพี่ปฏิภาณคงคอนนะคะ ชื่อพรรคว่าอนุรักษ์บวรนะคะ ก็ฝากไว้ทั้งสองเบอร์นะคะ ให้นักเรียนนะคะในการพิจารณานะคะ แล้วก็ติดตามนะคะในส่วนของนโย